เนื่องจากว่าผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยมันมีขึ้นอยู่ทุกปีอยู่แล้วครับเวลาเราลงไปเยี่ยมบ้านหรือไปดูแลผู้ป่วยเนี่ยเราพบเห็นว่าเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องเสียสถานะ การที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยมันช่วยตอบโจทย์และอุดช่องโหว่ตรงนี้นะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการเข้าถึงนะครับเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อให้เขามีความสุขมีสุขภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลขนอม ผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งอยู่ในภาวะที่กลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะคะ ซึ่งทางเทศบาลตำบลขนอม ก็ได้ร่วมกับโรงพยาบาลขนอม ร่วมกับสปสชนะคะ แจกผ้าอ้อมนะคะ เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อน แต่เนื่องจากผู้ป่วยของเรามีเยอะทางเทศบาลตำบลขนอม ก็เลยมีงบประมาณจำกัดนะคะ ดิฉันก็คิดว่าจะของบประมาณเพิ่มในการเข้ามาดำเนินการ เพื่อให้สิทธิ์เท่าเทียมกันในการช่วยเหลือผู้ป่วยเหล่านี้ค่ะ
ตรงในที่นี้เราก็มาดูคนไข้นะครับที่ได้รับตัวผ้าอ้อม ซึ่งเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ทางญาติก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องค่าผ้าอ้อมตรงนี้นะครับ ก็เป็นภาระส่วนหนึ่ง อย่างน้อยเราเชื่อว่าผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยจะกลับมาสุขภาพดี แล้วก็อาจจะบางคนโชคดีกลับมาอยู่ที่เรียกว่าติดบ้าน ไม่ใช่ติดเตียง คนไข้ตรงนี้ท่านก็ดีขึ้นนะครับ เท่าที่ผมตรวจสอบแล้วก็ไม่มีการแผลกดทับเลย เป็นตัวบ่งชี้ที่ดีว่ามีการดูแลที่ดี ส่วนอุปสรรคในเรื่องงบประมาณบางส่วนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลงไปดูแลให้ เพราะเราเชื่อว่าในแง่ของงบประมาณเนี่ยเรามีเพียงพอในการที่จะดูแลผู้ป่วยอาจติดเตียงจริงก็ให้นโยบายไปนะครับว่าถ้ามีผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้ยังไงก็ต้องได้ใช้เพื่อความเป็นธรรมของผู้ป่วยทุกคน โดยไม่แยกว่าท่านเป็นใครนะครับ